น้ำสลัดแซนด์วิชสูตรโบราณ ต้นตำรับแท้แซนด์วิช by โรสวันนี้โรสจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆ ในการทำแซนด์วิชโบราณ จะทำไว้ทานเล่นย้อนวันวานวัยเด็ก หรือจะนำไปสร้างเงินสร้างอาชีพกันเลยก็ได้นะ น้ำสลัดแซนด์วิชมี 2 สูตร ทั้งสูตรพริกเผาและสูตรโบราณ รสชาติไม่หวานมาก ไม่เลี่ยน แถมยังทำสดใหม่อีกด้วย ขั้นตอนแรก ทาน้ำสลัดแซนด์วิชสูตรพริกเผา บนขนมปังให้ทั่วแผ่น หลังจากนั้นใช้น้ำสลัดแซนด์วิชสูตรโบราณ ทาทับอีกชั้นได้เลย จะได้รสชาติที่หวานกำลังดี มีความเผ็ดนิดหน่อยจากพริกเผา เรียบร้อยแล้ว เราก็วางโบโลน่าตามชอบ และประกบด้วยขนมปัง แล้วก็ทาน้ำสลัดแซนด์วิชสูตรพริกเผาลงไปอีกครั้ง ตามด้วยสูตรโบราณ หลังจากนั้นก็ตามด้วยไก่หยอง เกลี่ยให้เต็มแผ่น เวลากัดจะได้เต็มคำกันไปเลย เต็มแผ่นแล้วก็นำขนมปังอีกแผ่นมาประกบ แล้วหั่นครึ่ง นำใส่กล่องหรือภาชนะที่เตรียมไว้ เพิ่มความอร่อยอีกนิดด้วยการฉาบหน้าสวยๆ กับน้ำสลัดแซนด์วิชสูตรโบราณ เท่านี้เราก็จะได้แซนด์วิชโบราณหน้าฉ่ำๆ ไปย้อนวันวานวัยเด็กกันแล้ว จะทำกินเองก็อร่อย จะทำขายก็รายได้ดี ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook น้ำสลัดแซนด์วิชสูตรโบราณ ต้นตำรับแท้ โทร 065-035-7425 หรือ Line ID Rosmanee123